สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ วันนี้มาอยู่กับบรรยากาศครึ้มนิดนึงนะคะทุกคนมาเจอบ้านอีกหนึ่งหลังค่ะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะหนึ่ง step ยาวๆแบบนี้จะเป็นโทนสีเขียวสดใสนะคะตัดด้วยไม้ฝาเชอร่านะคะโทนสีขาวนะคะด้วยขนาดบ้านนะคะด้านหน้าจะเป็นขนาดห้าเมตรคูณ สิบเมตรครึ่งนะคะก็คือจะเป็นล็อกละสามเมตรครึ่งมีอยู่ด้วยกันสามล็อกเป็นสิบเมตรครึ่งนะคะ จะเป็นทรงท่อนเดียวเลยอย่างนี้นะคะห้าเมตรเนาะทุกคน สวยงามนะคะบรรยากาศก็ดีดีจ้ะ แวดล้อมไปด้วยการตกแต่งนะคะดอกไม้กระถางน่ารักเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยงามนะคะงบประมาณนี้เบ็ดเสร็จนะคะ สามแสนบาทนะคะทุกคนก็เป็นงบน่ารักนะคะพอดีเลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันจ้าทุกคน คุณยายจัดบ้านได้สวยมากเลยนะคะก็จะมีกระถางดอกไม้เนาะ สีสวยมากนะคะ ตกแต่งด้วยกระถางดอกไม้สวยเลยนะจ๊ะ นี่ก็จะมีอ่างเลี้ยงปลานะคะเพิ่มความร่มรื่นเย็นนะคะของบ้านนี่ค่ะมีอ่างปลาด้วยจ้า ก็ในส่วนของหน้าบ้านจะเป็นประตูบานสวิงนะคะทุกคนแบบนี้นะคะแล้วก็ช่องรับแสงสองด้านนะคะ เป็น กระจกหมดเลยเนาะกระจกนะคะแล้วก็ในส่วนของประตูจะเป็นสีขาวนะคะจะเป็นบานสวิง นะคะสวยงามนะจ๊ะทุกคนในส่วนของขนาดประตูก็จะประมาณนะคะ สามเมตรนะคะคูณความสูงสองเมตร ทางขึ้นก็จะมีในส่วนของฟุตบาทเรียบร้อยนะคะลาดปูนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ บันไดทางขึ้นจะเป็นบันไดสามขั้นแบบนี้นะคะ สูงมากนะคะทุกคนประดับไฟแล้วเรียบร้อย ข้างบนก็จะมีไม้ฝาเชอร่านะคะมีฝ้าระบายอากาศเรียบร้อยจ้ะทุกคน กว้างมากเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่จ้าจะมีนะคะเลี้ยงปลาด้วยค่ะคุณยายเลี้ยงปลาด้วย ตรงนี้เรามาดูฝั่งนี้กันจ้าในส่วนของทางขึ้นก็จะเป็นบันไดสามขั้นลักษณะนี้นะคะ สวยเนาะทุกคน <laughs> สีสวยค่ะสีโทนเขียวกำลังดีเขียวตัดขาวนะคะแมทกันดีเหลือเกินเนาะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีประตูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนของบ้านจะมีอยู่ด้วยกันนะคะสามล็อกล็อกที่หนึ่ง สอง สามจะเป็นล็อกละ สามเมตรครึ่งนะคะก็จะเป็นสิบเมตรครึ่ง สิบจุดห้า ก็จะเป็นโทนโมเดิร์นหนึ่ง step นะคะ ตอนเดียวยาวไปเลยเนาะแล้วก็ จะมีในส่วนของฝ้าระบายอากาศแบบนี้เนาะเบ็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็สวยงามนะคะทำให้บ้านไม่ร้อนด้วยค่ะในส่วนของที่ยื่นออกจากตัวบ้านก็จะซ้ายขวาหน้าหลังหนึ่งเมตรแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของด้านบนจะยกสูงจากพื้นนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนก็ประมาณยี่สิบเซนติเมตรยาวไป ในส่วนตรงนี้คือห้องน้ำจะอยู่นอกบ้านห้องครัวก็จะอยู่นอกบ้านนะจ๊ะ ก็จะมีหน้าต่างทุกช่องฝั่งนี้ก็ จะเป็นประตูเดี๋ยวขออนุญาตคุณยายเปิดตรงนี้นิดนึงเนาะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นประตูด้านข้างนะคะจะเป็นเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ จะเป็นเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ นะคะอันนี้เข้าจากด้านข้างนะคะทุกคนเปิดเข้ามานะคะก็จะเป็น กระเบื้องลายไม้แบบนี้นะคะทุกคนก็ กว้างมากจะเป็นขนาดนะคะ หกสิบคูณหกสิบนะคะกว้างมาก ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะห้องโถงก็จะกว้างขนาด แบบนี้นะคะ หน้ากว้างห้านะคะคูณ เจ็ดเมตรฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องนอนนะคะด้านในนู้นก็จะเป็นห้องนอนเนาะก็ให้ดูคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนด้านบนจะไม่ตีฝ้านะคะแต่จะเป็นในส่วนของการใส่ กันความร้อนเบ็ดเสร็จแล้วโครงสร้างจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะแบบนี้เนาะ ทาสีเบ็ดเสร็จแล้วนะคะก็สวยงามเนาะ อันนี้จะเป็นนะคะด้านหน้านะคะของตัวบ้าน แบบนี้นะคะ ห้องนั่งเล่นจะกว้างนะคะขนาดห้าเมตรคูณเจ็ดเมตรเลยเนาะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดินออกนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็ยาวไปนะจ๊ะจะมีอยู่ด้วยกันสองล็อกเดี๋ยวขออนุญาตยายไปดูห้องครัวนิดนึงเนาะ จ้า <laughs> ไปกันจ้าไปดูกัน โอ้ยังไม่ได้ตีฝ้ายายบอกนะคะ จ้าตอนนี้คือส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนขออนุญาตไม่เข้านะคะก็คือจะเป็นห้องนอนขนาด สามเมตรครึ่งนะคะคูณห้าเมตรนะคะจะเป็นห้องนอนกว้างตรงนี้จะตีฝ้าแล้วเรียบร้อยเนาะในส่วนของห้องนอนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางออกของบ้าน คุณยายก็จะทำด้านหลังต่อมาอีกนิดนึงอันนี้จะเป็นครัวอยู่หลังบ้านนะจ๊ะนี่ ครัวก็สวยงามแล้วค่ะเบ็ดเสร็จแล้วนะ ฝั่งนี้จะเป็นครัวนะคะ จะเป็นต่อบ้านท่อนเดียวมาเลยยาวไปนี่ค่ะให้ดูข้างบนเนาะใส่ฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยจะเป็นโครงเหล็กนะคะโครงแดะหน่อยยายเนาะ นี่แบบนี้นะจ๊ะ ห้องครัวแจ่มๆนะคะก็มีที่นั่งทานข้าวอะไรเบ็ดเสร็จไปแล้วมีแก๊สทำกับข้าวอยู่นอกบ้านเนาะยายเนาะนี่ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะห้องน้ำเดี๋ยวเรารอต่อเติมปรับปรุงอีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็นห้อง จ้ะ ห้องน้ำก็คือจะยังเป็นแบบเดิมเดี๋ยวทำนอกบ้านนะคะเดี๋ยวทำใหม่อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นในส่วนของต่อครัวนะคะ ต่อครัวทำบ้านงบนะคะสามแสนบาทรวมช่าง รวมอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วอันนี้จะตีฝ้าเฉพาะห้องนอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องครัวห้องรับแขกก็ไม่ได้ตีฝ้าแต่มีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยหน่อยยายเนาะ
คือมันไว้ได้กี่ไว้
จ้ะโอ้ย
เรื่องเราเธอการจัดเนี่ย
จ้ะ
เลือกไข่มุกได้
ตุเธอกันศาสตร์ต่อติดเนาะยายบอกเดี๋ยวมีทำ
เลือกไข่มุกมันได้
กันศาสตร์ด้านหน้าด้วยมันจะศาสตร์ด้านหน้านิดนึงเดี๋ยวทำกันศาสตร์ด้านหน้าเนาะยายเนาะโอ้สวยสวยสวยนะจ๊ะ
จ้า
ก็วันนี้พาทุกคนมาชมเผื่อเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะ สวยตรงนี้ค่ะทุกคนก็อันนี้จะเป็นถนนใหญ่นะคะก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรแบบนี้ด้วย นะคะ วันนี้บุหงาก็พามาชมอีกหนึ่งไอเดียนะคะสามารถเป็นร้านค้าก็ได้นะคะด้านหน้านี้นะคะก็มีห้องรับแขกก็ อาจจะพลิกแพลงในรูปแบบเราตรงนี้คืองบประมาณ สามแสน บาทรวมช่างรวมอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะชอบไหมเอ่ยนะคะทุกคนก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บุหงาด้วยนะคะทุกคนวันนี้บุหงาก็ต้องขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับบรรยากาศดอกไม้หน้าบ้านสวยงามมากวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ